ที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ เอาเลยครับคุณผู้ชมครับก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอเวอร์โซนกันอีกแล้วนะครับผมและในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ตามปกคลิปเลยนะครับก็คือเราจะมาพูดถึงเป็นกิจกรรม Rampage 3.0 นั่นเองนะครับคุณผู้ชม ก็อัปเดตกันเข้ามาแล้วนะครับนี่จะเป็นตัวรูปหน้ากิจกรรมหลายๆคนก็อยากเข้าไปดูแล้วนะครับว่าสายฟรีเนี่ยจะได้รับอะไรบ้างหลายๆคนถามมันเข้ามาเยอะมากว่าพี่ครับเราจะได้รับชุดเต่าตัวนี้เนี่ยนี่ฝั่งสีเขียวตัวนี้เนี่ยได้รับยังไงที่พี่บอกว่าได้รับฟรีเนี่ยได้รับยังไงนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมหาคำตอบมาให้แล้วนะครับแล้วก็รวบรวมไอเทม rare ทุกชิ้นนะครับเกือบทุกชิ้นแหละมั้งก็น่าจะเอามาเกือบทุกชิ้นแล้วนะครับเดี๋ยวจะเอามาให้ดูว่ามีของ rare ชิ้นไหนบ้างที่น่าสนใจบ้างแล้วก็มีอันไหนที่แบบ น่าเติมน่าลุ้นน่าสุ่มน่าซื้อนะครับคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเนี่ยของมันต้องมีเลยนะครับในกิจกรรม Rampage New Dawn ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมก็บอกเลยว่าของใหม่เพียบเยอะมากๆเลยนะครับโหเป็นกิจกรรมยิ่งใหญ่เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูคร่าวๆกันดีกว่านะครับในกิจกรรมเนี่ยมันก็มีเข้ามาแล้วนะครับกิจกรรมเก่าก็มีเป็นรวมความเก่าก่อนเข้าโลกใหม่อันนี้ก็คือกลับมาอีกครั้งนะครับก็ไปสุ่มกันได้ครับหัวปัดเป๋ตัวนี้นะครับหัวขาวปัดเป๋นะครับผมบอกไว้ก่อนเลยว่าหัวขาวปัดเป๋ตัวนี้เนี่ยจะถูกย้อมสีด้วยนะคุณผู้ชมจะถูกย้อมสีเป็นหัวสีฟ้าก็มีนะครับคุณผู้ชม <laughs> มีจริงคุณผู้ชมครับเดี๋ยวรอดูเลยนะครับเดี๋ยวจากผมสีขาวเนี่ยก็จะมีสีฟ้าเข้ามานะครับรอดูเลยนะครับมีจริงๆเลยนะครับทีนี้เรามาดูของฟรีนะครับนี่คุณผู้ชมสังเกตตรงนี้หรือเปล่านะครับเตรียมออกล่าอาวุธสัตว์เทพในตำนานนะครับอาจจะสงสัยว่าไอเทมสีดำตรงนี้เนี่ยที่แบบถูกปิดอยู่เนี่ยมันคืออะไรคุณผู้ชมครับโอ้โหน่าจะเดาออกกันอยู่แล้วนะครับก็คือจะเป็นไม้เบสนะครับแล้วก็จะเป็นมีดนะครับมีดหัวตัดแล้วก็จะเป็นกระกินกระทะ3อย่างนี้ได้รับฟรีทั้งสิ้นเลยนะครับทั้ง3ชิ้นเลยนะครับตั้งแต่วันที่12นะครับจนถึงวันที่27ยาวๆไปเลยนะครับทีนี้กิจกรรมเนี่ยเขาจะเป็นในรูปแบบไหนเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับก็คือเป็นของฟรีนะย้ำว่าเป็นของฟรีเว้ยผู้ชมแล้วก็สำหรับกล่องสมบัติตัวนี้เนี่ยมันคืออะไรก็คือจะเป็นแบบลงไปล่าสมบัติในเกมนั่นเองนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวจะเป็นยังไงจะมีของรางวัลสุดแรหรือว่าของสายฟรีเนี่ยได้รับอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับมีกิจกรรมสายฟรีหนึ่งอย่างนะครับที่ผมอยากขอให้คุณผู้ชมช่วยผมหน่อยนะครับผมก็แบบอยากได้ของฟรีเช่นกันนะครับนี่ฝากเข้ามาแบบกดลิงก์ให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะฝากลิงก์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับคุณผู้ชมแล้วก็ใครอยากฝากลิงก์ก็ฝากได้ใต้คอมเมนต์เลยแบบแลกเปลี่ยนกันได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับผมก็อนุญาตให้แลกเปลี่ยนกันได้นะคุณผู้ชมสำหรับคนที่อยากได้ชุดตัวนี้ฟรีๆนะครับก็ไปหาดูวิธีเล่นกันได้นะครับผมไม่ขอพูดเพราะว่ามันจะยาวเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรม Rampage กันเลยด้วยกันนะครับว่าของใหม่เนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็เล่นยังไงนะครับไปกันเลยและนี่ก็คือจะเป็นหน้าตาของอีเวนต์กิจกรรมสายฟรีนั่นเองนะครับคุณผู้ชมนี่หน้าตากิจกรรมก็เป็นแบบนี้เลยนะครับก็ มีของรางวัลเพียบเลยนะครับในหน้าเว็บกิจกรรมนะครับมาดูกันที่อันแรกเลยนะครับก็จะเป็นกิจกรรมแบบว่าให้วาดรูปนะครับแล้วก็ไม่มั่นใจว่าวาดรูปแล้วก็จะได้อะไรเป็นรางวัลนะครับอันนี้ก็เป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันน่าจะเป็นภาษารัสเซียนะครับก็แบบมันยังไม่เข้ามาเองนะครับแล้วก็นี่คือจะเป็นพวกร้านค้าเองนะครับร้านค้าโทเค็นสามารถเอาแบบโทเค็นที่เราเก็บได้เนี่ยมาแลกของฟรีนะครับตัวนี้ก็น่าจะเป็นพวก skin กระทะแล้วก็มีดแล้วก็พวกเบสบอลหรือเปล่านะครับอันนี้น่าจะเป็นประมาณนั้นเลยนะครับนี่ แล้วก็นี่ก็คือจะเป็นหน้ากิจกรรมของการรับชุดฟรีนั่นเองนะครับจะเป็นเหมือนแบบทอยลูกเต๋าอะไรประมาณนี้หรือเปล่าแบบเดินหน้าแล้วก็เมื่อเราเดินมาจุดศูนย์กลางก็คือจะรับเป็นชุดเต่านั่นเองนะครับนี่เป็นชุดเทพเต่านั่นเองนะครับนี่อย่างเฟี้ยวเลยนะครับชุดนี้ก็บอกได้เลยว่ารับฟรีแน่นอนเลยนะครับก็เตรียมตัวรับฟรีกันเลยนะครับเห็นไหมจะเป็นเหมือนแบบเข้ามารวมที่ศาลเจ้าตัวนี้นะครับเพื่อรับชุดฟรีนะครับนี่ทำภารกิจง่ายๆเลยครับคุณผู้ชมครับนี่ โคตรเท่คุณผู้ชมครับชุดนี้เนาะและนี่ก็คือจะเป็นการหาสมบัตินั่นเองนะครับคุณผู้ชมน่าจะเป็นกิจกรรมเดียวกับเมื่อกี้นั่นแหละคุณผู้ชมครับก็คือเข้าไปรวมกันที่ศาลเจ้าเพื่อรับชุดฟรีน่าจะเป็นกิจกรรมนี้แหละผมคาดเดาว่าจะเป็นกิจกรรมเดียวกันนะครับคุณผู้ชมนี่เห็นไหมก็คือให้เราเนี่ยสามารถลากสมบัติในแมปได้ที่แบบเคยมีมาแล้วนะครับกิจกรรมพวกนี้ก็น่าจะรับเป็นโทเค็นเอาไปแลกเป็นพวก ชุดนั่นเองนะครับคุณผู้ชม และนี่ก็คือจะเป็นโฉมหน้าของของรางวัลชิ้นแรกที่เราจะได้รับฟรีนะครับคุณผู้ชมครับนี่ก็คือจะเป็นมีดมาเชเต้เป็นลายของเสือนั่นเองนะครับราชาเสือโคร่งนั่นเองนะครับอันนี้ก็ได้รับฟรีนั่นเองนะครับ ของรางวัลชิ้นที่2ก็คือจะเป็นไม้เบสบอลตัวสีฟ้าตัวนี้เลยนะครับก็คือจะเป็นลายของมังกรสีฟ้านั่นเองนะครับนี่จะเป็นแบบสัญลักษณ์เอฟเฟกต์ออกมานั่นเองนะครับคุณผู้ชมนี่เท่มากๆเท่เอาเรื่องเลยนะครับ <laughs> และของรางวัลชิ้นถัดไปนั่นก็คือจะเป็น skin กระทะของ เทพเต่านั่นเองนะครับนี่เป็นตัวสีเขียวตัวนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าก็ตอนนี้มีของรางวัลสายฟรีเนี่ยมีมา4ชิ้นเลยนะครับแต่ผมก็ยังไม่รู้ว่ากิจกรรมเขาจะให้ร่วมสนุกยังไงนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นการเก็บโทเค็นหรือว่าจะเป็นการล่าสมบัติที่ผมให้ดูข้างต้นเมื่อกี้เนาะเอาละคุณผู้ชมครับก็ของรางวัลของสายฟรีก็มีคร่าวๆประมาณนั้นนะครับทีนี้ผมจะมาพาไปดูเป็นของรางวัลของสายสะสมหรือว่าสายเติมกันบ้างดีกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นพวกคาตานะนะครับคาตานะฟินิกซ์ที่แบบเท่อลังการมากๆเลยนะครับแล้วก็ท่าทางใหม่ที่แบบโคตรเฟี้ยวเลยนะครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงงั้นเดี๋ยวเราไปดูต่อกันเลยแล้วกันนะและอันนี้ก็คือจะเป็น skin คาตานะฟีนิกซ์ที่หลายๆคนถามหานะครับคุณผู้ชมครับก็จะเป็นลักษณะเป็นตัวกระบอกสีแดงส้มนั่นเองนะครับก็จะเป็นแบบธีมเดียวกับชุดของผู้หญิงตัวนั้นนะครับบอกเลยว่าชุดผู้หญิงเนี่ยโอ้โหน่ารักแล้วก็เท่มากๆโหดมากๆเลยนะครับคู่กับฟีนิกซ์ตัวนี้โอ้โหอย่างเท่นะครับคาตานะตัวนี้ก็คาดว่าไม่รู้จะเข้ามาในกิจกรรมอะไรนะครับแต่ว่าเตรียมตังไว้เลยนะครับโอ้ยอย่างสวยเลยนะครับเป็นแบบเอฟเฟกต์ไฟสีส้มอย่างเท่เลยนะครับต่อไปท่าทางก็มาเช่นกันนะครับนี่โอ้โห โคตรเฟี้ยวเลยนะครับนี่ก็คือจะเป็นสัญลักษณ์ Rampage เนี่ยออกมาเป็นปูนนั่นเองนะครับแล้วก็เขาผู้ชายคนนี้เนี่ยใช้ดาบของเขาเนี่ยฟันแล้วก็โผล่เป็นสัญลักษณ์ของมังกรฟ้าโผล่ออกมานั่นเองนะครับ โอ้โห เป็นท่าที่เท่แล้วก็น่าจะแบบโหดสุดๆเลยนะครับมีแบบมังกรอยู่ข้างหลังด้วย อย่างเท่นะครับท่าทางนี้เนี่ยและของอันต่อไปก็คือจะเป็น skin ระเบิดเต่านั่นเองนะครับนี่โผล่ออกมาเป็นกระดองเต่านั่นเองนะครับเอฟเฟกต์อย่างเท่เลยนะครับอันนี้ก็ไม่มั่นใจว่าเอามาแจกฟรีหรือเปล่านะครับแต่ว่าสันนิษฐานว่าขายและกันนะครับคุณผู้ชมครับคิดว่าน่าจะขายเนาะไม่รู้นะครับว่าจะแจกฟรีหรือเปล่าก็ต้องรอดูต่อไปเนาะและของรางวัลอันต่อไปนั่นก็คือจะเป็น skin ice wall นั่นเองนะครับโอ้โหอันนี้ก็น่าจะเป็นแบบธาตุของมังกรนั่นเองนะครับมังกรฟ้านั่นเองนะครับโอ้โหอย่างสวยเลยนะครับเป็นบังเกอร์ออกแนวแบบบังเกอร์เนาะแบบไม่ค่อยเหมือนแบบเจล ice wall เลยนะครับแต่ว่าก็คือจะเป็นธีมของ Rampage นั่นเองนะครับบอกเลยว่าเท่โคตรๆมาถึงอันสุดท้ายของคลิปนี้ละกันนะครับนี่ก็คือจะเป็นหมัดนั่นเองหรือว่าเป็น fist ใหม่นั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็คือจะเป็นกำปั้น skin กำปั้นใหม่นะครับก็จะเป็นแบบของลายมังกรสีฟ้าอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมโหมังกรสีฟ้านี่ลูกรักเลยนะครับ <laughs> เป็นธาตุหลักเลยมั้งเนี่ยคุณผู้ชมครับดูดิก็คือจะเป็นเอฟเฟกต์เหมือนแบบมีแบบเป็นเขาเรียกอะไรเป็นหนวดมังกรอยู่ที่มือนั่นเองนะครับเป็นแบบหัวมังกรเลยนะครับอยู่ที่มือโอ้โหอยู่ที่แขนนะงวดนี้เนี่ยเอ้ยรอบนี้เนี่ยมันจะอยู่ที่แขนนะครับปกติมันจะอยู่ที่กำปั้นนะมันก็แหวกแนวไปอีกแบบนะครับสำหรับกำปั้น skin ใหม่นะครับเอาเลยครับคุณผู้ชมครับก็เป็นไงกันบ้างสำหรับของรางวัลในกิจกรรม Rampage นะครับก็มีทั้งกิจกรรมของสายฟรีนะครับที่ได้รับเป็นชุดแล้วก็เป็นพวก skin กระทะ skin มีดแล้วก็ skin ไม้เบสบอลเนี่ยคุณผู้ชมชอบหรือเปล่านะครับแล้วก็พวกของรางวัลต่างๆนะครับที่เข้ามาในกิจกรรมตัวนี้ทั้งเป็นสายฟรีทั้งสายเติมเนี่ยคุณผู้ชมชอบชิ้นไหนมากที่สุดก็ฝากคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับก็สำหรับคลิปวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับก็ถ้าหากเนื้อหาภายในคลิปวิดีโอเนี่ยผิดพลาดตรงไหนหรือว่าตรงไหนผมนำเสนอไม่ครบเนี่ยก็ต้องขออภัยมาณตรงนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชมแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอันที่จริงคืออยากรีวิวเป็น skin ปืน EVO ด้วยนะครับมันก็เข้ามาแล้วด้วยนะครับแต่เดี๋ยวมันก็จะเวลามันก็จะเยอะไปนะครับคุณผู้ชมเอาเป็นว่าไว้เจอกันในคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายจ้า